สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาตรวจดวงประจำเดือนมิถุนายนกับชีต้านะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ค่ะ เป็นการทำนายเรื่องของดาวอาทิตย์ ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ ก็เลยมองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ เรื่องของการเจรจาเนี่ยนะคะ จะสำเร็จทุกเป้าหมายเลยนะคะ ต้องเจรจาพูดคุยติดต่อดีๆนะคะ อาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาเอกสารต่างๆเหล่านี้มองว่ามันจะเด่นตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์ดวงนี้เขามาจากภพปุตตะนะคะ เลยเหมือนกับว่าสมมุติคุณกำลังแบบติดต่อเรื่องของ1นะคะ การเรียนต่อต่างประเทศอาจจะเป็นการเรียนต่อของคุณหรือของบุตรหลานบริวารเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีการเตรียมเอกสาร คือดาวอาทิตย์เนี่ยเขาสัมพันธ์กับเลข4เลข5นะคะ ดาวพุธเนี่ยก็คือเรื่องของเอกสารอยู่แล้ว เอกสารสัญญานะ พาสปอร์ต เอกสารทางการเรียน ทุกสิ่งอย่าง ที่เป็นเรื่องของ ข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นแบงก์ก็ได้ หรือเรื่องของโรงเรียนต่างประเทศก็ได้นะคะ มองว่ามันเข้าเขามาก คือมันไหลอะ ไหลลื่น โฟลว์ นะคะ เพราะว่าดาวพุธที่แปลว่าการติดต่อหรือเอกสารเนี่ย เขาโคจรเป็นเกษตร ร่วมคู่กันกับดาวที่ดีหมดเลยนะคะ บางทีเราไปคุยกับต่างประเทศเนี่ย ขอทางนู้นนะคะ ทางมหาลัยทางนู้น ช่วยสนับสนุนส่งเสริมส่งข้อความส่งจดหมาย หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือกงสุลนะวีซ่า คือมันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย อันนี้สำหรับเรื่องของการเรียนนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับภพปุตตะที่แปลว่าการเรียน หรือบุตรบริวารที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อ โยกย้ายก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องของลูกของคุณนะคะ คนที่คุณดูแลที่เขาจะต้องมีการเปลี่ยนสถานที่ก็ได้นะคะ เช่น เปลี่ยนโรงเรียน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมอะไรบางอย่าง แล้วมันจะต้องมีการพูดคุยตกลงกันกับแบบอาจจะเป็นคุณครูก็ได้นะคะ ก็มองว่ามันค่อนข้างเป็นไปในทิศทางบวกนั่นเองนะคะ มีความคล่องตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ เพราะคุณเนี่ยนะคะ ดาวอังคารตัวคุณไปลอยอยู่ในภพปุตตะ มันเป็นเรื่องอะไรสนุกๆ แล้วก็ดาวอังคารเลข3กับเลข8เขาเล็งกันค่ะ มันเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากหรือ กำลังวางแผนที่จะมีการเดินทางนะคะ เดินทางร่วมกันกับญาติ เดินทางร่วมกันกับพี่น้อง เดินทางร่วมกันกับบุตรหลานบริวารนะคะ ไปในที่ที่มันห่างไกล ก็อาจจะเป็นต่างประเทศหรือที่ที่แบบว่า ไกลๆอ่ะนะคะ พวกนี้บางทีมันก็อาจจะต้องมีการจองนะคะ การจองการติดต่อทางนู้นนะคะ การติดต่อเรื่องของต่างประเทศมองว่าโดดเด่นหมดเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าใครกำลังคิดจะทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์โครงการการติดต่อสิ่งใหม่ๆ หรืองานใหม่ อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน หรือนะคะ เปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่อะไรของคุณบางอย่างเนี่ย ทำให้มันจะต้องมีข้อตกลง สมมุติคุณย้ายงานคุณก็ต้องมีเรื่องของเอกสารที่จะไปทำที่ใหม่ถูกไหมคะหรือถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปลงหน้าที่ในงานที่คุณทำนะมันก็อาจจะต้องมีการพูดคุยคือภพศาสตร์ช้าคือภพของคนรอบข้าง อาจจะต้องพูดคุยกับเพื่อนคุณว่าฉันจะย้ายไปตรงนี้แล้วนะเธอจะต้องทำอะไรบ้างฉันเตรียมเอกสารให้เธอแล้วนะ ฉันก็ทิ้งงานไว้1 2 3 4 5มีเอกสารทุกอย่างรองรับเรียบร้อยเธอช่วยไปดำเนินการต่อมันก็จะต้องมีการถ่ายเทงานให้กับคนรอบข้างของเราเพื่อไปอยู่ในจุดใหม่ หรือพอไปอยู่ในที่ใหม่ก็ต้องมีเอกสารที่เกี่ยวกับการทำงานรวมถึงนะคะก็อาจจะต้องมีการ พูดคุยกันในหมู่กลุ่มคนที่คุณกำลังจะไปทำงานใหม่ อะไรก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ว่าคุณจะไปติดต่อพูดคุยกับคนรอบข้างของคุณเนี่ยมองว่าได้รับการสนับสนุนอย่างดีทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือการให้ข้อมูลการให้ความรู้การเกื้อกูลเอกสารสัญญาทุกอย่างนะคะไปในทิศทางบวกหมดเลยทีนี้ภพปุตตะยังเป็นเรื่องของลูกค้าด้วยนะคะถ้าเกิดคุณทำงานในช่วงเวลานี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะเข้าหาลูกค้ามากเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวคุณดาวอังคารนะคะโคจรอยู่ในภพปุตตะเราต้องเข้าไปหาลูกค้านะคะเดินทางไปเจอเขาพอไปเจอเขาเนี่ยนะคะก็จะทำให้โอกาสในการแบบได้รับความสำเร็จมันมากขึ้นมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้รอให้เขาเข้ามา เราต้องกระตือรือร้นออกไปหาภพปุตตะออกไปหาลูกค้าพยายามออกไปแล้วสื่อสารศาสตร์ช้าคือการติดต่อการสื่อสารพูดกับเขาสิคุยกับเขาสิสื่อสารกับเขาสิซึ่งการสื่อสารเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของออนไลน์ก็ได้นะ คุยกันกับลูกค้าแบบเห็นหน้าค่าตา แสดงออกอะโชว์ออกมาสื่อสารออกมาหรือไปพบแบบตัวต่อตัว เวลาเราไปหาเขาแล้วเราพูดนะคะแบบมีตรรกะเหตุผลนะเพราะว่าภพศาสตร์ช้าที่แปลว่าเรื่องของการพูดหรือติดต่อมันมีดาว เป็นดาวที่1พุธการพูดจาแบบว่าเป็นนักปราชญ์คือจะแบบพูดแบบมั่วๆพูดไม่มีเหตุผลรองรับ พูดแบบว่าฟุ้งอะฟุ้งเฟ้อมันไม่ได้นะคะดาวพฤหัสเนี่ย เวลาเราพูดเราก็ต้องพูดแบบมีหลักฐาน เป็นวิชาการนะคะเป็นเหตุเป็นผล เป็นอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแบบเนี้ยสมมุติเราเข้าไปหาลูกค้าเราไปสัญญากับเขาว่าโอ๊ยได้ชัวร์เลยคือมันเหมือนช่วงนี้ลูกค้าแบบดีไง ลูกค้าเนี่ยนะคะเขามีดาวอังคารลอยอยู่เล็งไปเจอดาวราหูภพปุตตะลาภะการคุยกันกับลูกค้าน่ะมันคล่องมันลื่นมันสร้างโอกาสในเรื่องของความสำเร็จสร้างโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินแต่เราไม่ใช่ว่าไปคุยกับเขาเนี่ยน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงหรือแบบไปสัญญาอะไรที่มันแบบเราทำไม่ได้แล้วเป็นภัยกับตัวเราอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขาอะพร้อมที่จะเป็นมิตรนะเลข3ในภพปุตตะกับเลข6ในภพตนุเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกัน เรากับลูกค้าเป็นพวกเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันก็ต้องคุยแบบใจๆใช่ไหม ไม่ใช่เราจะไปตอแหลใส่เขา เราจะไปหาประโยชน์ใส่เขา เราแบบหาประโยชน์โดยความไม่รู้ของเขา อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เราต้องพูดแบบมีหลักการ พูดแบบมีเอกสารรองรับ พูดแบบบนความถูกต้องและดีงาม พูดแบบว่าเราคิดมาเผื่อเขาแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ แล้วการทำสิ่งนี้เมื่อคุณเข้าไปหาเขา แล้วเจรจาสื่อสารมีเอกสารมีการรับรองอย่างถูกต้อง มีคนรองรับ สิ่งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาต่างๆ รวมถึงนะคะ เรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของประกันก็ได้นะคะ เพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการติดต่อของลูกค้าใช่ไหมคะ ดาวในภพปุตตะเนี่ยมีเลข3นะคะ 3เจอ8 3เจอ7ด้วยนะ3เจอ8 3เจอ7ในภพวินาศ เพราะฉะนั้นวินาศมันก็จะเป็นเรื่องของประกันเรื่องของความเสียหายอะไรบางอย่างอ่ะ ที่เราอาจจะต้องมีการเข้าวิ่งเต้นเข้าไปหาลูกค้านะคะ สมมุติเราทำอะไรบางอย่างให้ลูกค้าแบบไม่ดี แล้วเราจะต้องแบบเข้าไปหาเขาเพื่อจะขอโทษก็ได้นะคะ ไปติดต่อหาเขาเพื่อจะขอโทษ เพื่อจะปรับปรุง เพื่อจะแก้ไข แล้วสื่อสารออกไปด้วยความเป็นจริง ด้วยความถูกต้องดีงาม แบบนี้ โดยที่เราคิดว่าเราเป็นเพื่อนเป็นพวกเดียวกันกับเขา ที่จะคอยแก้ปัญหาให้กันกับเขา แบบนี้ดี หรือเรากำลังจะเข้าไปคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวินาศ เรื่องของงานประกัน การประกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความเสียหายเมื่อกี้บอกไปแล้ว หรือเรื่องของการประกันนะคะ เวลาเราเข้าไปพูด เราเข้าไปคุยนะคะ มันก็ต้องมีหลักฐานรองรับ สมมุติคุณจะเคลมประกันอะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะ ไปพูดก่อนชัวร์ได้อะไรไม่ได้ คือทุกอย่างที่กำลังจะเข้าไปพูดเนี่ยกับลูกค้า ลูกหลานบริวาร หรือคนที่คุณกำลังจะเข้าไปติดต่อ นะ เรื่องของความเสียหาย เรื่องของการแก้ไข เรื่องของการประกัน มันต้องมีเอกสารรองรับ เพราะดาวอาทิตย์เขาสัมพันธ์กับดาวพุธ พุธคือเอกสารค่ะ แล้วเอกสารดาวพุธเนี้ยเป็นเกษตร แปลว่าอันเนี้ยมีความสำคัญอย่างมาก แล้วดาวพุธดวงนี้มาจากเจ้าเรือนอรินะคะ มันเป็นเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้น ต้องมาคุย ต้องมาเคลียร์ ซึ่งก็คือปัญหาจะเป็นเรื่องของประกันหรือความเสียหายอะไรบางอย่างเนี่ย ต้องคุยต้องเคลียร์ด้วยหลักเหตุผลด้วยมีการตกลงพูดคุยแบบมีการเซ็นหรือรับรอง จึงจะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารของหนี้สินก็ได้นะอริคือหนี้สินนะคะ หนี้สินอะไรบางอย่างที่เราจะต้องคุยอาจจะเป็นเรื่องของหนี้ของลูกค้าก็ได้ เรามาคุยกันตกลงคุณจะผ่อนยังไง หรือหนี้ของการเรียนว่าเราจะไปเรียนตรงเนี้ย เราจะผ่อนได้ไหม ผ่อนแบบไหน ผ่อนยังไง มีการตกลงปรึกษาพูดคุยกันกับแบงก์ พูดคุยกันกับแบบคนที่อยู่ในแบบว่าองคาพยพของคุณน่ะ คุยกันไปเพื่อแก้ไข นะ เพื่อปรับ นะคะ เพื่อทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยหลักเหตุผล ด้วยคุณธรรม ด้วยข้อมูลที่มันถูกต้อง เพื่อปรับปรุงและแก้ปัญหาให้กับภพปุตตะนี่แหละนะคะนะเพราะว่าตัวเราดาวอังคารตัวเราอยู่ในภพปุตตะไงเพื่อแก้ปัญหาให้กับภพปุตตะนี้ลูกหลานบริวารลูกค้าโปรเจกต์โครงการลูก ของเรานะเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็ต่อยอดเกิดขึ้นได้นั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นคุยอะไรกันกับใครนะคะก็คุยด้วยความจริงใจนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนั่นเอง EP นี้เป็น EP ที่ 3 ใครสนใจนะคะว่าดวงเดือนมิถุนาจะเกิดอะไรอีกนะคะมี 4 EP แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ